มันแพ้ทางกระเด้งแรงๆแบบกระโดดอย่างเงี้ยมันมีโอกาสคายทริปไหนที่เจอเส้นทางแรงๆเปิดเบาะเช็คเขาหน่อยตัวเนี้ย
โอเคครับ
With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. I wanna stay with you.
อ๋อพี่มาจากชัยนาท พี่ชื่ออะไรครับ พี่บอยผมต๊อกครับสวัสดีครับพี่เดี๋ยวหลังจากนี้เราดูแลต่อเลยเริ่มต้นครับ มันจะถูก safety ด้วยสายเข็มขัด3เส้น นะครับพี่ก็ปลดมันออกก่อนเต็นท์นะครับทำงานเป็นลำดับ1 2 3เวลาเก็บย้อนสอน3 2 1นะพี่นะ ลำดับต่อไปซิป safety ครับเส้นเดียวรอบวงพี่ทำคนเดียวทำทีละครึ่ง นะ ออนนิ่งมีแบบนี้แหละครับพี่มีแบบนี้เลยถ้ารถพี่จะติดเนี่ยก็ต้องขนาด2เมตรตามตัวรถครับ มันมี2ขนาด2เมตรคูณ2เมตรจะอยู่ที่ 11,000 บาท2เมตรดึงออกมา2เมตรครึ่งจะอยู่ที่ 12,000 บาทครับ ความยาวจะตอนเนี้ยเท่ากับไอ้คันเหลืองข้างล่างเลยพี่ แล้วมันจะพอดีกับรถพี่ไงใช่ครับ โอเคครับ ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ เป็นถุงอเนกประสงค์แล้วก็มีไฟในตัว พี่จะไปเอาไฟตัวเนี้ยอย่างที่เห็นครับมันแยกส่วนพี่จะไปใช้ในเต็นท์ก็ได้ไปใช้ตรงไหนก็ได้ เสียบกับที่จุดบุหรี่นะ ลองเล่นดูแล้วกัน ความสูงอย่าให้เกินโลโก้พี่จะเห็นเงาโลโก้ด้านหลัง เก็บของได้เลยครับหมอนผ้านวมผ้าห่ม ฝุ่นไม่เข้า save พื้นที่ พี่จะลองขึ้นไปดูก็ได้เขาเสร็จแล้วขึ้นไปดู อันนี้ก็สมาชิกมาดูเต็นท์ครับ ก็จะให้พี่ๆได้เล่นกันจริง ๆ ว่าเอ้ยเป็นยังไงเนี่ยลองดูการใช้เสาการใช้อะไรยากไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่นี้เองครับพี่ เวลาเก็บย้อนศร แค่นั้นเอง
เสามันขนาดเท่ากันหมด
เท่ากันหมดใช้ด้วยกันได้หมดมีทั้งหมด 8 ตัวทำมาจากสแตนเลสสปริง ไม่มีหักแต่ดีดได้ ใช่ พี่ลองใส่ด้านข้างดูนะลมจะเปลี่ยนทิศเลย ลมเข้าอีกแบบนึงเลยอ่ะ ลองดูลองเล่นดูตามสบาย อันนี้ ประแจก๊อกแก๊กเอาไว้ปลดกันสาดออกครับ อันนี้เบอร์13ปลดเต็นท์ครับ เป็นก๊อกแก๊กครับ ใช่ใช่ปลดเต็นท์ครับ อันนี้มาที่ตัวนี้กันดีกว่า มันแพ้ทางกระเด้งแรงๆแบบกระโดดอย่างเงี้ยมันมีโอกาสคายทริปไหนที่เจอเส้นทางแรงๆเปิดเบาะเช็คเขาหน่อยตัวเนี้ย
โอเคครับ
เบอร์10ตัวนี้พี่